สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ สีแดงสีเหลืองเสื้อทีมชาติสเปนชุดเหย้าแบบนี้เนี่ยไม่ได้มารีวิวเสื้อบอลแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่า เหมือนเดิมทุกครั้งนั่นแหละนะครับก็คือเสื้อบอลที่ผมใส่เนี่ยจะ ไม่สกรีนชื่อเพจอะไรของตัวเองนะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องมาโปรโมทอะไรเพจตัวเองขนาดนั้นนะครับแต่ผมจะสกรีนชื่อของน้องนะครับเพื่อที่ว่าน้องเห็นแล้วจะได้รู้สึกว่าดีใจนะครับก็เป็นใครไม่ได้นะครับดูหลังเสื้อเลย ก็คือน้องซินดี้กฤชยาอุดมบุญดีสมาชิกรุ่นที่4ของวง BNK48 นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยคือหนึ่งในโอชิของผมด้วยนะครับคือ เห็นตั้งแต่ แรกๆอ่ะตั้งแต่น้องเปิดตัวมาเนี่ยช่วงเปิดตัวในงาน Request Hour ครั้งก่อนเนี่ย 2022 ก็ ไกลหน่อยนะคือแบบไกลๆอ่ะก็ยังมองไม่เห็นไม่ชัดว่าเอ๊ยยังไงอะไรยังไงนะครับแต่แบบก็มองเผินๆก็รู้สึกแหละว่าเอ๊ะดูหมวยๆตัวเล็กๆคล้ายๆคุณไข่ นะครับแล้วก็ มาจนกระทั่ง มาศึกษาจริงจังนะก็พอเสร็จงานน้องลงรูปโปรไฟล์มีลงรูปลงอะไรก็รู้สึกว่า น่ารักน่าเอ็นดูดีนะครับก็คือเรื่องรูปร่างหน้าตาเข้าทางผมอยู่แล้วเด็กสไตล์นี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ น้องก็เติบโตค่อยๆเติบโตค่อยๆเติบโตมานะครับเริ่มมี ผลงานมาเรื่อยๆเนาะเอาแบบจริงๆจังๆก็คือ ช่วงเดบิวต์นั่นแหละที่ทำให้ผมเห็นเลยว่าโอ้เด็กคนนี้คู่ควรกับการเข้ามาใช้นามสกุล BNK48 ต่อท้ายชื่อเล่นของน้องจริงๆนะครับคือตอนเดบิวต์ผมก็ไปยืนดูอยู่แหละแถวหน้าๆด้วยนะครับก็เห็นว่าแบบโอ้โหน้องร้องเต้นแบบเต็มที่เลยนะสุดแรงที่มีเหมือนเพลงเลยล่ะคือเต็มที่มากๆนะทั้งที่แบบตัวน้องก็ตัวนิดนึงนะช่วงนั้นก็อยู่ในช่วง ถ้าใช้คำแบบสมัยรุ่นหนึ่งก็คือกุมารลายอะ member แบบ อายุก็ น้อยอะถ้าตอนหน้าช่วงเวลานั้นก็น่าจะน้อยน้อยเกือบที่สุดในวงอะนะอยู่อายุห่างจากวาว่าไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับก็รู้สึกเอ็นดูแล้วก็ชื่นชมน้องมากๆนะครับจนกระทั่งยกให้น้องเป็น หนึ่งในโอชิเลยแหละ ในที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เห็นความเติบโตของน้องมาเรื่อยๆเห็นอะไรหลายอย่างศักยภาพของน้องมานะครับไล่มาตั้งแต่แบบ น้องเป็นคนที่แบบกล้า กล้าทำอะไรหลายอย่างดีนะอย่างไลฟ์ ของรุ่นเนี่ยน้องก็คือคนแรกที่มาไลฟ์เลยเปิดหัวเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ไลฟ์แค่ ครั้งเดียวในวันนั้นด้วยนะวันเดียวกันน้องก็มาไลฟ์ สองสามรอบอ่ะแล้ว ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตลอดก็เห็นความสดใสความน่ารัก ความขี้เล่นอะไรต่างๆหลายอย่างของน้อง นะครับอย่าง ในงานจับมือบางรอบเนี่ยโอ้โหฉายาซินดื้อเนี่ยไม่ได้ได้มาจากการสอยดาวจริงๆนะน้องแบบ กวนดีอ่ะอย่างโอ้ตอนนั้นก็มาใหม่ๆเลยเขาก็ให้พูดเรียกลูกค้ามาซื้อของ น้องก็พูดขึ้นมาเลย เจ้าพวกคนบดมาซื้อของเดี๋ยวนี้นะโอ้โหฮือฮากันทั้งงานจำได้เลยนะครับซินดื้อของแท้จริงๆนะครับแล้วก็ประทับใจ ในตัวของน้องมาเรื่อยๆนะในช่วงที่แบบ วัยกุมารลายของน้องนะครับแล้วก็ เวลาก็ผ่านไปน้องก็เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่า โอ้น้องพิสูจน์ตัวเองได้จริงๆนะว่าแบบน้องคู่ควรกับ อะไรหลายๆอย่าง มากๆนะครับอย่าง ในงานครบรอบ7ปี วงเนี่ย น้องได้ออกมาใส่ชุด ฮาชิเระเพนกวินนะครับซึ่งมันเป็นชุดของคุณไข่ซึ่งหลายคนก็ เปรียบเทียบกับน้องแหละว่า ดูคล้ายคุณไข่ใช่ไหมถึงแม้ว่าผมก็จะรู้สึกว่านอกจากคล้ายคุณไข่แล้วน้องยังเหมือนน้องขมิ้นด้วยนะครับ <laughs> พูดถึงน้องขมิ้นก็รู้สึกว่า มันก็มีตู้ปลาวันหนึ่งก็ได้เห็นความเป็นซินดี้ของน้องอีกเหมือนกันนะครับคือ ขมิ้นกับซินดี้ก็นั่งอยู่ข้างกันในตู้ปลาวันนั้นนะครับแล้วก็ ไม่รู้ใครไปพูดอะไรสักกิจอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆซินดี้ก็บอกว่าอะไรพี่ขมิ้นจะประกาศจบการศึกษาเหรอ <laughs> ขมิ้นต้องบอกว่าใจเย็นใจเย็นยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับอันนั้นก็ฮาดีนะครับดูแบบเอ้ย บอกเป็นพี่น้องกันก็เชื่อนะ <laughs> ขมิ้นกับซินดี้นะครับมาเรื่องฮาชิเระเพนกวินกันต่อนะครับวันนั้นน้องก็ใส่ชุดฮาชิเระเพนกวินแบบเหมือนคุณไข่นะครับเห็นแล้วก็แบบ น่ารักดีนะครับแต่ว่าแค่ใส่ชุดให้เหมือนรูปร่างเหมือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เท่านั้นนะครับน้องก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยว่าน้องเก่ง สามารถที่จะมารับช่วงเดินต่ออย่างสุดแรงที่มี ในตำแหน่งของคุณไข่ได้นะครับก็เห็นชัดเจนเลยครับ ใน Theater Stage Trainee นะครับที่จัดไปโหหลายเดือนแล้วนะครับ 3-4 เดือนแล้วมั้งนะครับที่ น้องซินดี้เนี่ยได้ทำหน้าที่เป็น center ในเพลง Hashire Penguin นะครับซึ่งโอ้โห ดูแล้วรู้สึกว่าน้องเจ๋งจริงนะครับน้องสามารถทดแทนการขาดหายไปของคุณไข่ได้เลยนะครับพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าน้องคู่ควร มากๆจริงๆนะครับแล้วก็หลัง ตอนนั้นผมก็แอบคิดแอบฝันนะว่าแบบ อยากให้น้องได้โอกาสดีๆ ต่อไปอีกเยอะๆนะครับขอให้แบบ ติดเซบัสึ เพลงหลักของวงสักทีก็ยังดีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานอกจาก เพลง เขาเรียกว่าเพลงอะไรนะ วันใหม่แล้วเนี่ยเพลงเดบิวต์ของรุ่นแล้วเนี่ย น้องมีโอกาสติดอีกทีก็เพลง ของมิโอรินะครับ Give Me Five แล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสอะไรใดๆในวงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมคาดหวังไว้แล้วก็น้องก็น่าจะคาดหวังเช่นเดียวกันก็ เป็นความจริงจนได้นะครับก็คือในที่สุดน้องก็มีโอกาสได้ ติดเซบสึในเพลง Borderless นะครับซึ่งทุกคนทราบกันดีว่า ตำแหน่งเซบสึในช่วงนี้เนี่ยวงเขาลดขนาดจาก16คนเป็น12คนนั่นหมายความว่า มันเป็นโจทย์ที่ยากมากๆที่ เด็กหน้าใหม่ๆจะก้าวขึ้นไปติดเซบสึได้ในวันที่แบบรุ่นพี่หลายๆคนเขาก็ครองตำแหน่ง แบบเป็นเจ้าประจำขาประจำอยู่นะครับแต่ว่าน้องซินดี้ก็สามารถมีรายชื่อติดเซบสึได้ในเพลงนี้ในที่สุดก็โอ้รอประกาศมาผมก็ดีใจดีใจมากๆเลยนะครับเพราะน้องก็โอชีผมอยู่ผมก็เอาใจช่วยน้องอยู่ก็แอบหวังอยู่ลึกๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ติดได้แล้วยังไงต่อนะครับมันก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าน้องคู่ควรกับ การติดเซบัสึในครั้งนี้จริงๆนะครับซึ่งมันก็พิสูจน์ไปให้เห็นแล้วล่ะครับว่าน้องคู่ควรจริงๆนะครับอย่าง ในงานกีฬาสีซึ่งเป็นงานเปิดตัวเนี่ยผมก็ยืนมองอยู่นะครับก็เห็นเลยว่า โอ้ซินดี้สามารถเต้นเข้ากับพี่ๆได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับไม่เป๋ไม่แกว่งไม่ตื่นเต้นอย่างใดเลยนะครับน้องทำหน้าที่ ได้ดีมากๆจริงในตำแหน่ง center เพลง Borderless นะครับรวมถึงในกีฬาสีวันนั้นเองเนี่ย ก็จะมีแข่งกีฬาหลายๆอย่างด้วยซึ่งน้องซินดี้ก็อยู่ในหนึ่งในทีมแชร์บอลด้วยนะของทีมสีขาวที่ผมอยู่ด้วยเนี่ย ก็เป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งเลยที่ทำให้ทีมแชร์บอลสีขาวได้แชมป์กีฬาแชร์บอลอีกครั้งเลยละมีครั้งเดียวนะครับสำหรับสีขาวมีนะครับก็ เป็นกำลังสำคัญเหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอ้ว้าวมากๆเลยน้องซินดี้นะครับเกิดเรื่องเก่าๆมาเยอะแล้วเพราะว่าไม่ได้พูดถึงน้องมานานแล้วนะครับคราวนี้มาเรื่องงานจับมือครั้งล่าสุดบ้างนะครับที่ ต้องบอกว่า ตัวผมเองก็ไปหาน้อง เช่นกันนะครับแล้วก็ไม่ได้หาเพียงรอบเดียวด้วยนะครับไปหาในช่วงจับมือปกติรอบนึงแล้วก็ ในช่วง รับน้ำจากน้องที่คาเฟ่นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีมากๆนะครับเอาแบบแรกๆมองแบบไกลๆเลยนะคือผมก็รู้สึกมานานแล้วล่ะว่าซินดี้เริ่มโตเป็นสาวแล้วสวยน่ารักเลยคือไอ้ตอนเด็กก็น่ารักก็สวยอยู่แล้วพอโตขึ้นมาก็ยิ่งสวยยิ่งน่ารักแล้วรู้สึกแบบ อยากเข้าไปดูน้องใกล้ๆนะครับก็เข้าไปพูดคุยกับน้อง ก็ไปแสดงความยินดีกับน้องแหละว่า ติดเพลง Borderless ยินดีด้วยนะแล้วแต่วันนั้นน่ะผมลืมใส่เสื้อตัวนี้ไปไงลืมเอาไป มันก็เลยเป็นเสื้อของน้องเอมมี่แล้วผมก็เลยบอกกับน้องว่า เดี๋ยวรอบหน้าพี่เปลี่ยนเสื้อมาให้น้องดูให้หนูดูนะพี่ลืมนะครับก็ ไม่คิดหรอกครับว่าน้องจะจำได้นะครับแต่ผมตั้งใจอยู่แล้วว่ารอบหน้าเนี่ยหมายถึงงานครั้งต่อไปนะครับที่เจอน้องแต่น้องก็จำได้ว่าผมพูดไว้พอไอตอนเข้าไป รับน้ำจากน้องน้องก็ถามอีกทีอ้าวไม่เปลี่ยนเสื้อเหรอโอ้โหความจำน้องดีเยี่ยมมากๆนะครับก็ วันนี้ใส่มาให้ดูแล้วนะหวังว่าน้องหนูจะได้ดูเนาะลูก หวังว่าหนูจะได้ดูนะ แล้วก็พอออกมาคุยเนี่ย คือตอนเข้าไปอ่ะน้องก็ตั้งแต่รอบแรกเลยน้องก็บอกว่า หายไปนานเลยนะพี่อะไรเงี้ยคือน้องโหน้องจำนะแล้วก็พอออกมาคุยกับทีมงานเขาอ่ะทีมงานเขาก็บอกว่า น้องอ่าน นู่นอ่านนี่ที่เกี่ยวกับน้องตลอดนะครับก็รู้สึกประทับใจในความ ใส่ใจของน้องด้วยนะครับคือ รูปร่างหน้าตาน่าสวยน่ารักอย่างเดียวไม่พอ ความใส่ใจก็เป็นเลิศอีกก็รู้สึกผมเอ็นดูเด็กแบบนี้อยู่แล้วเอ็นดูมากๆด้วยนะครับก็ ชื่นชมน้องซินดี้มากๆจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีงานนู้นงานนี้อีกก็ จะแวะไปหาหนูเรื่อยๆแหละพี่ก็ ยกหนูให้เป็นโอชิแล้วพี่ก็จะยกหนูให้เป็นโอชิอย่างนี้ตลอดไปไม่ทิ้งไม่หนีหนูไปไหนอย่างแน่นอนนะจ๊ะแล้วก็รู้สึกดีที่หนูเติบโตมาอย่างดีมากๆเป็นไอดอล ที่ดีมากๆมีคุณภาพมากๆนะครับสู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ